สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel เนาะ เรามาต่อกันที่คลิป 2 กันเลยนะคะ สูตรเด่นฮานอยนะคะ บีก็จะวางเลขให้แค่ 1 ตัวเท่านั้นเนาะ และก็จะเจาะเรียงให้ 6 หางนะคะ สูตรเด่นฮานอยนะคะ ก็จะสามารถจับเลือกเล่นได้ทั้งฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP เนาะ และก็จะมีสูตรเลขวินรวมฮานอยให้ด้วยนะคะ สูตรเลขวินรวมฮานอยของเรานะคะ ก็จะวางเลขให้แค่ 5 ตัวเท่านั้นนะคะ และก็จะเจาะให้ 10 หางเนาะ และ B ก็จะเน้นให้ 4 หางเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปคำนวณของวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ เรามาดูผลที่ออกของงวดประจำวันที่ 25 และมาดูตัวที่บีวางให้ก่อนนะคะว่าเข้าหรือเปล่าเนาะ เด่นฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ 25 มิถุนายนนะคะ B ให้เด่น 2 เน้น 2 ฟัน 2 เนาะ B ชอบมากๆเลย 20 และ 24 นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก 8 9 4 3 2 นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูดอัด 2 เนาะ และก็จอแตก 2 3 นะคะ ใครที่ตามนะคะ สูตรเด่นฮานอยประจำงวดวันที่ 25 มิถุนายน ฮานอยพิเศษนะคะ บีก็ดีใจด้วยเนาะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูดล่างนะคะ และก็เจาะแตก 2 3 ด้วยเนาะ บีเน้น 20 และ 24 นะคะ ไม่มานะคะ มา 23 นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เจาะแตกและก็เข้าตัวอัด 2 ของเรานะคะ ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก 98575 นะคะ ของเรานะคะ ฮานอยปกติของเราสูตรเด่นฮานอยก็หลุดนะคะ น่าจะออก 26 เนาะ 26 24 20 ก็ได้เนาะ <laughs> นะคะ แล้วก็เด่นฮานอยนะคะ บีก็วางให้ถึงฮานอย VIP เนาะ ฮานอย VIP นะคะ ผลที่ออก 25432 นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งบนและล่างนะคะ และก็เข้าวิ่งรูดล่างนะคะ และก็จอแตก 2332 ด้วยนะคะ วันนี้นะคะใครตามสูตรเด่นฮานอยนะคะ ก็จะได้ทั้ง2ฮานอยเนาะ ก็จะได้ฮานอยพิเศษ แล้วก็ฮานอย VIP นะคะ ส่วนฮานอยปกติของเราหลุดเนาะ ถ้าเลขหลุดนะคะ หรือบีคำนวณผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะสูตรใดๆนะคะ บีต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยเนาะ สูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ ยังไงพี่ๆทุกๆคนก็ตามอย่างมีสติกันด้วยเนาะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกครั้งนะคะ บีก็ไม่ได้วางสูตรเลขวินรวมฮานอยให้นะคะ ตัวที่มันออกไปแล้วเนาะเพราะว่าหลุดทั้งใบเลยนะคะ สูตรเลขวินรวมฮานอยของเรานะคะ หลุดนะคะบีก็เลยไม่ได้เอาใบมาให้ดูเนาะ สรุปผลวันนี้นะคะ เด่นฮานอยของเรานะคะฮานอยพิเศษของเราเจาะแตกนะคะ 3-2 เนาะและก็เข้าวิ่งรูดอัด2นะคะ และก็ฮานอยปกติของเราหลุดนะคะ และก็ฮานอย VIP ของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งบนและล่างนะคะ และก็เข้าวิ่งรูดล่าง และก็เจาะแตก 2332 นะคะ ใครที่ตามบีก็ดีใจด้วยอีกครั้งเด้อ ยังไงเราไปตามกันต่อนะคะที่สูตรเด่นฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ 26 กันเลยนะคะ ว่าบีจะให้เด่นตัวไหนเนาะไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่สูตรเด่นฮานอยประจำงวดวันที่ 26 มิถุนายนกันเลยนะคะ สูตรเด่นฮานอยนะคะ บีจะวางเลขเด่นให้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ ก็จะสามารถจับเลือกเล่นได้ทั้งฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP เนาะ เด่นฮานอยของเรานะคะ บีจะวางเลขให้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ และก็จะเจาะให้ 6 หางเนาะ สูตรเด่นฮานอยนะคะ ตัวที่บีจะให้เด่นนะคะ ประจำงวดวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ บีจะให้เด่น 4 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 40 42 46 48 47 และก็ 49 นะคะ เด่นฮานอยของเรานะคะ ก็จะเจาะได้ตามนี้เนาะ และตัวที่บีให้เน้นให้เด่นเลยนะคะ บีฟันของงวดประจำวันที่ 26 มิถุนายนเนาะ บีฟัน 4 เน้น 4 นะคะ บีฟัน 4 เน้น 4 เด้อ บีว่ายังไง 4 ก็ต้องมานะคะ โดยเฉพาะตัวที่บีชอบที่สุดเลยนะคะ ของงวดประจำวันที่ 26 นะ บีชอบ 42 นะคะ และก็ 40 นะคะ บีชอบ 40 และ 42 นะคะ ถ้าใครนะคะที่ชอบตรงตามที่บีบอกเนาะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบตามตัวที่บีบอกเนาะ ก็สามารถเลือกจับตัวเจาะตัวอื่นได้นะคะ บางทีบีก็วางหลุดก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าบีบอกอัดตัวไหนแล้วมาตัวนั้นเนาะ มันก็มีหลุด เหมือนกันนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกๆคนนะคะ ตามอย่างมีสติเนาะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกเมื่อนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อเหมือนกันเนาะ สูตรเด่นฮานอยของเรานะคะ ถามว่าหลุดไหมเนาะ มันก็มีเข้าและมีหลุดนะคะ หลุดทั้งใบก็มีนะคะ หลุดทั้งฮานอยก็มีนะคะ และก็แตกทุกฮานอยก็มีนะคะ มันก็แล้วแต่วันด้วยนะคะ ว่าสูตรที่บีวางให้นะคะ มันจะมาตรงตามนั้นหรือเปล่าเนาะ เด่นฮานอยของเรานะคะ ตัวที่บีจะให้เด่นเลยนะคะ ก็คือ 40 และ 42 นะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเด้อ เราไปตามกันต่อที่สูตรเลขวินรวมฮานอยประจำงวดวันที่ 26 มิถุนายนกันเลยนะคะ ว่าบีจะให้ตัวไหนเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่สูตรเลขวินรวมฮานอยประจำงวดวันที่ 26 มิถุนายนกันเลยนะคะ สูตรเลขวินรวมฮานอยนะคะ บีก็จะวางเลขให้ 5 ตัวเท่านั้นนะคะ และก็จะเจาะให้ 10 หางเนาะ และก็จะเน้นให้แค่ 4 หางเท่านั้นนะคะ และก็เลขที่บีวางให้นะคะ ก็สามารถจับใส่เลขเบิ้ลได้เองนะคะ บีก็ไม่ได้วางเลขเบิ้ลให้เนาะ สูตรเลขวินรวมฮานอยนะคะ บีจะให้นะคะ 4 6 8 9 0 นะคะ 4 6 8 9 0 นะคะ เราก็จะเจาะเรียงตามนี้เลยนะคะ 4 6 4 8 4 9 4 0 6 8 6 9 6 0 8 9 8 0 และก็ 90 นะคะ สูตรเลขวินรวมฮานอยของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ และตัวที่บีจะเน้นให้บีจะเน้นให้แค่ 4 หางนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเมื่อวานนี้สูตรเลขวินรวมฮานอยของเราไม่เข้าเลยนะคะ บีก็เลยไปคำนวณสูตรใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ฟันธงนะคะว่าสูตรนี้จะไหลดีไหมนะคะ เพราะว่าบีเพิ่งคำนวณให้งวดแรกเนาะ สูตรนี้นะคะ ก็ตามๆกันเบาๆเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดตามก็ขอให้ตามอย่างมีสตินะคะ ก็มันจะมีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อเหมือนกันเนาะ สูตรก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สูตรเลขวินรวมฮานอยของเรานะคะ ตัวที่บีจะเน้นให้นะคะ บีจะให้เน้น 46 48 68 และก็ 80 นะคะ B จะให้เน้น 46 48 68 และก็ 80 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ดูสูตรวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูสูตรเด่นฮานอย และก็สูตรเลขวินรวมฮานอยกันด้วยนะคะ เพราะว่าจะจับเลขได้ง่ายขึ้นเนาะ และโอกาสที่มานะคะและโอกาสที่จะมานะคะ มันก็จะสูงกว่าเนาะ และก็จะชัวร์กว่าด้วยนะคะ สูตรเลขวินรวมฮานอยของเรา B เน้น 46 48 68 และก็ 80 นะคะ ยังไงก็ขอให้มาตามตัวที่ B ให้เน้นเด้อ สำหรับงวดนะคะ ประจำวันที่ 26 มิถุนายนนะ B จะฟันขาดเลยนะคะ ตัวเดียวนะคะ ของวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ B ฟัน 80 นะคะ B ว่า 80 นะคะ เด่นที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้เนาะ วันนี้นะคะ บีก็มาคำนวณสูตรเด่นฮานอย และก็สูตรเลขวินรวมฮานอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บีบีเนาะและก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกับบีนะคะบีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะบีก็คำนวณให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ